สวัสดีครับ นี่คือ insight NEWS เล่าข่าวการเมือง จับตาภูมิใจไทยตัวจริง กำหนดโฉมหน้ารัฐบาลใหม่ ถ้าเพื่อไทยไม่ถึง สองร้อยยี่สิบ เสียง เมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดอกเตอร์สติธร ธนานิติโชติ ผู้อำนวยการสำนักนวัตกรรมเพื่อประชาธิปไตย สถาบันพระปกเกล้า วิเคราะห์สูตรการเมืองหลังการเลือกตั้งว่า ตอนนี้ต้องมาดูว่าพรรคเพื่อไทยจะได้จำนวนสสเท่าไหร่ กรณีได้สสถึง สองร้อยยี่สิบ เสียง ก็มีความเป็นไปได้ว่าจะไปจับมือกับพรรคขั้วเดียวกัน และไปจับมือกับพรรคภูมิใจไทย และพรรคพลังประชารัฐ โดยสูตรนี้จะไม่มีพรรคก้าวไกลรวมอยู่ในสมการ แต่มองว่าตัวพรรคก้าวไกลอาจจะแสดงสปิริตร่วมโหวตชื่อนายกรัฐมนตรีให้ฝ่ายนี้ เพื่อปิดสวิตช์สมาชิกวุฒิสภาสว ร่วมโหวตและจะทำหน้าที่ฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร สสต่อไป สูตรนี้ประเมินว่าจะมีคะแนนเสียงรวมกันที่ สามร้อยสี่สิบ เสียง แต่หากพรรคเพื่อไทยได้คะแนนไม่ถึง สองร้อยยี่สิบ เสียงขึ้นไป จะเป็นโอกาสให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ลุกขึ้นมาสู้กันทันที โดยชั้นแรกพรรครวมไทยสร้างชาติจะต้องได้เสียงมากกว่า ยี่สิบห้า เสียง ซึ่งคิดว่าทำได้ และน่าจะได้ไปถึง สี่สิบ เสียง จะเป็นไปตามคุณสมบัติที่กำหนดในรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า คือการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีในสภา จะต้องมาจากพรรคการเมืองที่มีสสไม่น้อยกว่าร้อยละห้าของสมาชิกที่มีอยู่ หรือจะได้สสอย่างน้อย ยี่สิบห้า คน จากนั้นพลเอกประยุทธ์ก็จะจับขั้วกับพรรคพลังประชารัฐ พรรคภูมิใจไทย พรรคประชาธิปัตย์ และพรรคอื่นๆ ไปจนถึงการเปิดเจรจากับกลุ่มบ้านใหญ่ ที่โดยธรรมชาติต้องการเป็นรัฐบาล ไปจนถึงการไปเจรจาสสในอีกขั้วหนึ่ง ทีนี้การรวมเสียงได้เกิน สองร้อยห้าสิบ เสียง จะเห็นว่าทุกสมการต้องมีพรรคภูมิใจไทยอยู่ในนั้นด้วย ถ้าภูมิใจไทยเลือกอยู่ข้างไหน ข้างนั้นมีโอกาสที่จะได้เป็นรัฐบาลสูง แต่ถ้าดูจากประสบการณ์ โอกาสที่จะได้รัฐบาลเดิมนั้น มากกว่าเพื่อไทยได้ตั้งรัฐบาลใหม่ เพราะพิสูจน์มาแล้วว่าพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรทุ่มให้พรรคภูมิใจไทยขนาดไหน ทั้งกระทรวงสาธารณสุข และกระทรวงคมนาคม เป็นกระทรวงเกรดเอ ถามว่าพรรคเพื่อไทยจะยอมทำแบบนั้นหรือไม่ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Daily News Online อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ